สวัสดีค่ะสำหรับการสร้างเพจนะคะ ไม่ยากให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของตัวเองก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ ด้านเมนูแถบสีน้ำเงินด้านบนนะคะ จะมีลูกศรหัวทิ่มอยู่ ก็ให้เพื่อนๆเลือกสร้างเพจนะคะ แล้วเลือกเป็นแบรนด์สินแบรนด์หรือสินค้านะเลือกหมวดหมู่นะคะ ของเราจะจัดอยู่ในหมู่ของสุขภาพความงามนะ แล้วก็ชื่อแบรนด์สินค้าเนี่ย ให้เพื่อนๆตั้งโดยมีคำว่าฟิเดล่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะคะจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเพิ่มรูปที่จะเป็นรูปประจำร้านของเพื่อนๆนะคะ โดยเลือกรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตรงนี้ก็คือทุกคนมีรูปอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ยังเหมือนเดิมค่ะ น้ำผึ้งก็ยังแนะนำให้เป็นรูปสวยๆนะคะ เป็นนางแบบก็ได้นะคะ ตรงนี้พอถ้าเกิดว่ารูปมันเล็กไปใหญ่ไปเนี่ย เราสามารถที่จะเลื่อนให้มันพอดีได้
ไม่เอา ไม่เอาเด็ดขาด
นะคะ อันนี้ก็คือรูปโปรไฟล์ก็จะมาละ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราเพิ่มหน้าปก ซึ่งหน้าปกตรงนี้นะคะ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นขนาด แปดร้อยยี่สิบแปด พิกเซล คูณด้วย สามร้อยสิบห้า พิกเซล นะ หรือเพื่อนๆเนี่ย ก็คือต้องเตรียมภาพที่จะมาใส่ตรงหน้าปกเอาไว้นะคะ ซึ่งภาพตรงนี้นะคะ น้ำผึ้งนะ ให้การบ้านไว้ก็คือ บนหน้าปกของเพื่อนๆจะต้องมีข้อมูล เขาเรียกว่าข้อมูล คอนแทค เพื่อนๆให้ครบ เช่น เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี นะคะ ซึ่ง ไลน์ ไอ ดี เราก็บอกแล้วว่าเรามี ไลน์ ร้านเป็น ไลน์ แอด ละนะคะ แล้วก็อะไรอะ Instagram นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนที่มีเว็บไซต์แล้วก็สามารถที่จะใส่ตัวเว็บไซต์ไปด้วย นะคะ อย่างของพึ่งเนี่ยพึ่งก็ทำเตรียมเอาไว้แล้ว นะคะ ก็คือจะมีครบเลยเขียนว่ารับตัวแทนมีเบอร์โทร มี ไลน์ ไอ ดี มี ไอ จี แล้วก็มีเว็บไซต์ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มี ยังมีไม่ครบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขตอนทีหลังได้ ก็คือเมื่อเพื่อนๆมีภาพสวยๆเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาใส่ทีหลัง แล้วของพึ่งเนี่ยจะมีตัว คิว อาร์ code ด้วยนะคะ เห็นไหม ก็คือมีนางแบบมีรูปก็คือเน้นว่าดูสวยดูเป็นมืออาชีพอะค่ะนะคะ ซึ่งในการทำเพจเนี่ยส่วนปกเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเอกลักษณ์ของของร้านนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเออดูเป็นมืออาชีพนะนะคะ ก็สามารถที่จะหนึ่งก็คือถ้าคนไหนสามารถทำเองได้ทำเอง คนไหนที่ต้องจ้างก็จ้าง ถ้ามันสุดแล้วแบบว่าเฮ้ยเราคิดไม่ออกก็จ้างค่ะ ประมาณแบนเนอร์เนี่ยตัวเนี้ยแบนเนอร์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทแล้ว แต่ว่าจ้างใคร หรือว่าบางคนมีลูก บางคนมีหลาน บางคนมีน้อง ให้พวกเขาทำให้ก็ได้แล้วให้ค่าขนมนะคะ หรือถ้าบางท่านไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากใช้เครื่องมือพิเศษนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเพิ่งจะมีแนะนำก็คือในส่วนของเว็บ canva dot com นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ลูกเล่นพวกนี้เข้าไปได้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เพจของเราก็เข้ามาแล้วก็จะมี มีรูปโปรไฟล์แล้ว มีปกแล้วนะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้ของเพจ พอเราคลิกเข้าไป เขาก็จะให้เราตั้งนะคะ อย่างของพึ่งเนี่ย พึ่งจะใช้ อ่า ก็คือลักษณะเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไลน์ ไอ ดี ร้านของเราเป็นอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะตั้งล้อกันไปเลยก็ได้ นะ ถ้าเกิดว่า username มันใช้ไม่ได้ เขาก็จะบอกว่าใช้ไม่ได้ ถ้าเขาบอกว่าใช้ได้ก็คือใช้ได้เนี่ย เห็นไหมคะ อึ๊บ ก็เราก็ต้องแก้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะใช้ได้ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแก้เราใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็กด สร้างชื่อผู้ใช้งาน ลักษณะนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอาลิงก์เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ส่งให้เพื่อนเราได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้ามาดูเพจของเราเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือการสร้างแฟนเพจแบบง่ายที่สุดเลย ทุกคนต้องมีนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนเพจอ่ะ จะลงโฆษณาไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ โพสต์ รูปพร้อมแคปชั่นต่างๆเนี่ย ไปสัก เจ็ดถึงสิบ โพสต์ แค่นี้เองการบ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละรายละเอียดอื่นๆที่ต้องใส่เข้าไปในเพจเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งจะไปแนะนำในห้องเรียนนะคะ ยังไงก็ให้ทุกท่าน เตรียมนะคะ ในสองส่วนก็คืออ่าในเพจเนี่ย ใส่ชื่อตรงนี้นะคะ ชื่อร้านเนี่ย ชื่อเพจเนี่ย ให้มีคำว่าฟิเดล่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ สองก็คือในส่วนของปกนะคะ ปก cover page เนี่ย ก็คือให้มีรายละเอียดนะคะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ใส่ตรงกลาง เพราะว่าตรงกลางอะค่ะ เวลาที่ คนเข้าผ่านมือถือเนี่ย เขาจะเห็นจอมันบีบเล็กลง ซึ่งถ้าเราใส่ไปทางทางด้านซ้ายหรือด้านขวาปุ๊บเนี่ย บางครั้งพอดูผ่านมือถือเนี่ย จะไม่เห็นข้อมูลตรงกลาง เขาเรียกว่าอะไร ไม่เห็นข้อมูลด้านซ้ายหรือด้านขวา ถ้าเราเอาตัวหนังสือไว้ตรงกลางเนี่ย มันจะเห็นชัดเจนนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ คือมีความสนใจสินค้าอยู่แล้ว พอเสิร์ชเข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้ไล่ดูทั้งหมด เขาอยากติดต่อเราเนี่ย เขาเห็นแค่ตรงปกอะค่ะ ก็สามารถที่จะมีข้อมูลให้เขาติดต่อได้ ก็สามารถที่จะปิดการขายได้เร็วขึ้นนะคะ ก็เป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดู ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาถามกันได้ค่ะ